มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภายใต้โครงการฟื้นฟูชุมชนบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้ยั่งยืนในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย จากอิทธิพลของร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านภาคเหนือในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายส่งผลกระทบทำให้พื้นที่ เจ็ด ตำบล ยี่สิบเก้า หมู่บ้าน หนึ่งพันยี่สิบสาม ครัวเรือนได้รับความเสียหายโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลเวียงและตำบลบ้านโป่งทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากรวมทั้งทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิต จากเหตุการณ์ดังกล่าวมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้ดำเนินการช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยพื้นที่ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายโดยมอบเงินให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่บ้านพังเสียหายจำนวน สิบห้า ครัวเรือนครัวเรือนละ สองหมื่น บาท ขณะที่พื้นที่ตำบลบ้านโป่งอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายมีการมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกับครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทผู้บาดเจ็บรายละ สามหมื่น บาทและบ้านเสียหาย สิบสอง ครัวเรือนครัวเรือนละ สองหมื่น บาทนอกจากนี้มีการมอบอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างเช่นอุปกรณ์เครื่องครัวแก๊สหุงต้มและรองเท้าบูทกันน้ำรวมเป็นเงินกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน บาท